รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดี
เพราะคนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
ก็เพราะว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
ทางออกง่ายๆก็คือลงมือเข้าครัวทำอาหารเองเลยครับ
ดีกว่าใช่กว่า
อร่อยกว่าและเท่กว่า
พลพรรคนักปรุง homecooked ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยนะครับไม่ได้ครัวของใครครัวที่บ้านเราเนี่ยแหละครับและนี่คือพลพรรคนักปรุง homecooked สวัสดีครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked
รสชาติของมิโซะนะครับกับเนยเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่เข้ากันได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวนะครับเราจะเอาส่วนประกอบสองส่วนนี้นะครับมาปรุงเป็นพาสต้าง่ายๆแถมมาด้วยชีสพาร์เมซานนะครับทำให้จานนี้บอกได้เลยว่า perfect มากๆครับลิงกุนี่มิโซะครับและเมื่อมาถึงเส้นพาสต้านะครับสำหรับพลแล้วนะครับพลขอเลือกเส้นที่คุณภาพดีที่สุดครับวันนี้เราใช้ลิงกุนี่นะครับเป็นเส้นหมายเลขสิบของแอคเนซี่ครับลองดูที่ตัวเส้นของเขานะครับสีเนี่ยจะมีลักษณะสีเหลืองทองนะครับสีไม่เข้มเนื่องจากว่าเวลาที่อบเนี่ยจะใช้อุณหภูมิไม่สูงมากเกินไปจะใช้เวลายาวนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เส้นที่ได้นะครับเมื่อนำไปต้มแล้วสามารถได้เนื้อสัมผัสแบบ al dente ในการต้มเส้นนะครับถ้าเราใช้แบบ normal นะครับจะอยู่ที่เก้านาทีแต่วันนี้เราจะต้มให้ได้แบบ al dente เจ็ดนาทีครับเป็นเนื้อสัมผัสแบบที่คนอิตาเลียนทานกันครับในน้ำต้มเส้นนะครับใส่เกลือครับผม นอกจากมิโซะและเนยนะครับในสูตรนี้เราจะมีส่วนประกอบของชีสพาร์เมซานนะครับขูดเตรียมไว้เลยนะครับเราจะใช้ทั้งหมดสามสิบกรัมด้วยกันครับ เราตักน้ำต้มเส้นพาสต้าออกมานะครับใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับน้ำของเขาเนี่ยจะมีส่วนประกอบของแป้งที่มาจากตัวเส้นนะครับใส่มิโซะลงไปละลายครับ ในกระทะนะครับไฟอ่อนๆเลยครับใส่เนยนะครับเราไม่จำเป็นต้องปรุงรสด้วยเกลือนะครับเพราะว่ามิโซะก็เค็มชีสพาร์เมซานก็มีรสชาติเค็มอ่อนๆนะครับเนยละลายแล้วนะครับใส่ส่วนประกอบของมิโซะนะครับใส่ลงไปครับไม่ต้องใช้ความร้อนสูงนะครับค่อยๆใส่ชีสลงไปนะครับ เอาละครับเขาผสมกันดีแล้วนะครับปิดไฟเลยครับผมอย่าเดือดนะครับถ้าเผื่อเดือดเนี่ยเดี๋ยวมันจะแยกตัวนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับยกหม้อมาด้านหน้าเลยเพื่อความสะดวกนะครับในการทำงานตอนนี้เส้นได้ลักษณะแบบออเดนเต้นะครับตักออกมาเลยนะครับใส่ลงไปในตัวซอสครับความร้อนที่อยู่ในตัวเส้นนะครับและเราก็ไม่ได้ไปล้างผ่านน้ำเย็นนะครับจะทำให้ตัวเส้นเนี่ยสุกต่อเล็กน้อยครับน้ำต้มเส้นอย่าเพิ่งทิ้งนะครับในกรณีที่ตัวซอสของเราแห้งเกินไปแล้วเราอยากจะเพิ่มส่วนประกอบของเหลวนะครับเราก็สามารถใส่ลงไปได้ครับเมนูนี้ง่ายๆเท่านี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเส้นของเรายังร้อนอยู่นะครับระหว่างที่ลงกระทะเนี่ยครับเราคนเบาๆนะครับถ้าใครอยากจะใส่พริกไทยดำลงไปก็ได้เช่นกันนะครับเราคนไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รสชาตินัวมากๆครับวันนี้พลเสิร์ฟในรูปแบบ vegetarian นะครับเพื่อนๆสามารถใส่เนื้อสัตว์ได้นะครับจะเป็นเบคอนหรือจะเป็น smoked salmon ก็เข้ากันได้ดีครับ พาสต้าง่ายๆนะครับที่โดดเด่นด้วยรสชาติของมิโซะเรียบร้อยแล้วครับลิงกวินีมิโซะครับ
พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาทำเมนูเขียวหวานเนื้อแบบโบราณไม่ใส่กะทิ แล้วก็มัฟฟินบลูเบอรี่ครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดยพาสต้าแอคเนซี่เทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร หนังสืออิตาดากิมัส น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณกะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
เวลาพูดถึงแกงเนื้อนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะมีกะทิเป็นส่วนประกอบครับ แต่ว่าสูตรที่เราจะทำวันนี้ครับ เป็นแบบสไตล์โบราณที่ผมไปเจอมาจากหนังสือเล่มหนึ่งครับ เขาจะไม่ใช้กะทินะครับ แล้วก็ตัวเนื้อแกงเนี่ยจะเป็นแบบคลุกคลิกครับ รสชาติเข้มข้น วันนี้ก็เลยจะมาเสิร์ฟคู่กับข้าวมันเพื่อทดแทนกะทิที่หายไปจากในแกงครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่มจากการซาวข้าวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็จะมาเริ่มหุงกันผมก็จะเอาข้าวนะครับใส่ในหม้อหุงข้าวไปเลยนะครับ ก็หุงปกตินะครับใช้กะทิแทนน้ำนะครับ ถ้าข้นไปเป็นหัวกะทิก็ผสมน้ำได้นะครับ ให้เป็นกะทิแบบว่าเนื้อกลางๆนะครับ อัตราส่วนนะครับขึ้นอยู่กับข้าวที่เราใช้นะครับ ถ้าเราใช้ข้าวแบบไหนอยู่ก็หุงตามนั้นเลยนะครับปรุงรสชาติด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็จะมาเพิ่มกลิ่นหอมๆนะครับด้วยใบเตยครับ ให้ใบเตยหอมล้างให้สะอาดนะครับ แล้วเราก็จะมัดทั้งเล็กน้อยก็ได้นะครับ เวลาที่เราเอาออกมามันจะได้หยิบง่ายหน่อย แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วเราก็ นำไปหุงครับในระหว่างที่เรารอข้าวสุกอยู่นะครับเราก็จะมาทำตัวแกงกันเลยนะครับเริ่มจากพริกแกงนะครับใช้เป็นพริกแกงเขียวหวานของแม่พลอยนะครับพริกแกงของแม่พลอยนะครับเขาปราศจากวัตถุกันเสียนะครับปราศจากผงชูรสแล้วก็ไม่เจือสีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าคุณภาพเต็มๆครับหนึ่งซองนะครับจะมีปริมาณประมาณห้าสิบกรัมนะครับเมื่อเราตัดซองนะครับเปิดออกมาเนี่ยครับก็จะเจอตัวพริกแกงนะครับบรรจุอยู่ในถุงแบบสุญญากาศนะครับเป็นที่มาที่ทำให้พริกแกงของเราสามารถเก็บรักษาได้นานนะครับกลิ่นสมุนไพรนะครับหอมเลยนะครับเวลาที่เราเปิดซองขึ้นมาสูตรนี้นะครับเป็นสูตรแบบไม่ใช้กะทินะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับเพื่อผัดพริกแกงของเราผมตั้งไฟเลยนะครับน้ำมันเริ่มร้อนนะครับผมก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับกะเอานะครับประมาณสักหนึ่งในสามของซองครับสูตรนี้เนื่องจากเราทำปริมาณน้อยๆอย่างนี้นะครับก็ตัวความร้อนที่ได้จากเตาเนี่ยบางทีมันอาจจะสูงเกินไปนะครับเสี่ยงพริกแกงไหม้ครับผมก็จะปิดเตาก่อนนะครับพอมันร้อนจัดๆโอเคครับประมาณสักสองนาทีพริกแกงของเราสุกดีแล้วนะครับผมก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปเลยนะครับเติมลงไปเล็กน้อยก่อนนะครับแล้วเราก็จะคนนะครับให้ตัวพริกแกงเนี่ยละลายดีก่อนตรงนี้ละลายดีแล้วนะครับก็ใส่ที่เหลือลงไป โอเคครับตอนนี้เดือดดีแล้วนะครับเราก็จะใส่มะเขือพวงลงไปเลยนะครับก็ต้มให้สุกครับพอมะเขือพวงของเราสุกดีแล้วนะครับผมก็จะใช้เนื้อสไลด์ครับใส่ลงไป ใช้เนื้อสไลด์แบบนี้นะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการเคี่ยวครับแต่ว่าก็ต้องเลือกส่วนให้ถูกด้วยนะครับถ้าใช้ส่วนที่มีความเหนียวมากๆอย่างพวกน่องลายครับก็อาจจะไม่ค่อย work ครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นเนื้อที่สไลด์บางมากๆครับถึงจะโอเค ต่อมานะครับเราก็จะปรุงรสชาตินะครับด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับเมนูนี้นะครับปรุงให้เป็นแบบรสออกเค็มนำนะครับหวานตามมานิดหน่อยเท่านั้นเองละลายดีแล้วนะครับเราก็ชิมรสชาติได้เลย เมื่อได้รสชาติที่เราถูกใจแล้วนะครับผมก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับก็ใช้สักสองใบนะครับพริกขี้หนูสวนนะครับถ้าใครชอบทานเผ็ดมากๆเนี่ยก็ไปบุบก่อนนะครับแล้วก็ใบโหระพานะครับพอใส่ใบโหระพาลงไปแล้วเนี่ยพยายามรีบคนนะครับให้มันโดนความร้อนโดยทั่วนะครับใบโหระพาของเราก็จะไม่ดำเอาละครับพอใบโหระพาของเรานุ่มดีแล้วนะครับเราก็ปิดไฟนะครับแล้วเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยตอนนี้ข้าวสุกดีแล้วนะครับเราทำการคดข้าวไว้ก่อนแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็จะมาตักเสิร์ฟกันเดี๋ยวผมอัดใส่ถ้วยนะครับให้มันเป็นทรง เสิร์ฟคู่กับเนื้อแดดเดียวทอดแบบนี้นะครับเราจัดเนื้อแดดเดียวทอดให้อยู่ในสำรับแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้ทั้งรสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัสแบบครบๆครับสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อวัวนะครับก็เปลี่ยนเป็นเนื้อหมูได้ครับแค่นั้นเอง
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย หนังสือแคนดี้แมน หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป
บลูเบอร์รี่มัฟฟินเนี่ยก็เป็นหนึ่งในมัฟฟินที่ได้รับความนิยมอยู่ตลอดนะครับ สูตรนี้เนี่ยมีอายุหลายสิบปีแล้ว แต่ทุกวันนี้ต้องเรียกได้ว่าความนิยมไม่ตกลงไปเลยครับ จุดเด่นของมัฟฟินตัวนี้นะครับจะมีการใส่โยเกิร์ตผสมลงไปด้วยทำให้เราได้เนื้อมัฟฟินที่มีความนุ่มฉ่ำขึ้นครับ เราเริ่มต้นด้วยการร่อนของแห้งก่อนนะครับ ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ เกลือนะครับ ผงฟู ร่อนรวมกันไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำส่วนผสมของเหลวครับ จะมีโยเกิร์ตครับ นมจืด แล้วก็กลิ่นวานิลาเล็กน้อยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะครับ แล้วก็จะตีเนยกับน้ำตาลเข้าด้วยกันนะครับ เนยที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นเนยที่อุณหภูมิห้องนะครับ แต่ว่าถ้าเรานำออกมาจากตู้เย็นไม่ทันนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาตีนานนิดนึงนะครับ พอตีจนได้ที่นะครับ ตัวส่วนผสมเนยกับน้ำตาลของเราเนี่ยครับ ก็จะมีสีที่อ่อนลงนะครับ จากนั้นเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ ก็ตีให้เข้ากันครับ พอผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะขูดผิวเลมอนนะครับ ใส่ลงไปหนึ่งผลครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ ปาดผิวเลมอนลงไปนะครับ ในส่วนผสมของเรา จากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่ส่วนผสมของแห้งลงไปนะครับ ครึ่งหนึ่ง ก็จะตีเข้ากันนะครับ ด้วยสปีดเบาก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเทส่วนผสมของเหลวลงไปนะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งนมโยเกิร์ตแล้วก็กลิ่นวานิลานะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะเทแป้งส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดนะครับ ก็ตีให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ ครับ ตรงนี้เราไม่ต้องตีนานนะครับ แค่ให้พอเข้ากันก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะปาดบริเวณขอบขอบโถนะครับ เผื่อว่ามันมีแป้งนะครับที่ไม่ได้ถูกผสมเข้าไปด้วยนะครับ ก็เก็บมาให้หมด เสร็จแล้วเราจะใส่บลูเบอร์รี่ลงไปนะครับ คนเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกใช้เป็นบลูเบอร์รี่สดแบบนี้นะครับ ไปเลือกใช้เป็นบลูเบอร์รี่แบบแช่แข็งก็จะมีผลที่ตามมานะครับ ก็คือมัฟฟินของเราเนี่ยครับมันก็จะมีสีแบบเลอะๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่บลูเบอร์รี่แช่แข็งมาละลายเนี่ยสีมันก็จะซึมออกมาพร้อมกับน้ำในตัวบลูเบอร์รี่เองนะครับ แต่ถ้าเรื่องรสชาตินะครับก็ใช้ได้เหมือนกันโอเค คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักส่วนผสมใส่ถุงบีบนะครับในระหว่างนี้นะครับเราสามารถวอร์มเตาอบไว้ก่อนได้เลยนะครับ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ใช้เป็นโปรแกรมไฟล่างไฟบนครับ ถ้าเตาที่บ้านใครนะครับ เป็นแบบว่ามีพัดลมแล้วก็ไม่สามารถปิดได้เนี่ยก็ให้ลดอุณหภูมิลงมาสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ เพราะว่าเรามีเป็นบลูเบอร์รี่สดผสมอยู่ใช่ไหมครับ ตรงปลายถุงบีบนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ จะได้บีบสะดวก แล้วก็วันนี้จะทำหกชิ้นของผมได้ประมาณ แปดสิบแปด กรัมต่อชิ้นนะครับ ก็ทำการบีบนะครับ โอเคครับเราก็จะตกแต่งหน้านะครับด้วยบลูเบอร์รี่วางด้านบนลงไป จากนั้นนะครับเราก็จะนำไปอบเป็นระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีครับ ครบ ยี่สิบห้า นาทีนะครับนำออกจากเตาแล้วเราก็จะพักเอาไว้แบบนี้ ห้า นาทีนะครับสำหรับคนที่ไม่มีโยเกิร์ตนะครับสามารถทดแทนได้ด้วยนมสดแล้วก็บีบน้ำเลมอนลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาครับพอครบ ห้า นาทีนะครับก็เอาออกจากพิมพ์ได้เลยนะครับ หยิบมาทานได้นะครับทานร้อนๆก็อร่อยแช่เย็นหรือว่าเป็นอุณหภูมิห้องก็อร่อยทั้งนั้นครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย
เครื่องผัดกะเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยตราแม่พลอย อร่อยง่ายทันใจมีคุณภาพ
หนังสืออิตาดากิมัส หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราเครสโบ ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์
เรื่องของเรื่องมันคืออยู่ว่าคนที่บ้านอยากจะทานไก่ คนหนึ่งอยากจะทานไก่ทอด คนหนึ่งอยากจะทานไก่ย่างนะครับ วันนี้เราทำสองรูปแบบเลยครับ ไก่สูตรนี้มากับกลิ่นหอมของตะไคร้พลขอเรียกว่าไก่ตะไคร้สองใจครับ สูตรนี้พลจะเสิร์ฟมากับข้าวเหนียวด้วยครับ ซึ่งข้าวเหนียวของเราก็จะสองรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนหนึ่งจะเป็นข้าวเหนียวนึ่ง เสิร์ฟกับตัวที่จะเป็นไก่ตะไคร้ย่างนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นข้าวเหนียวทอด เสิร์ฟกับตัวที่เป็นไก่ตะไคร้ทอดนะครับ ข้าวเหนียวที่เราใช้ในวันนี้นะครับ เป็นข้าวเหนียวพันธุ์เขี้ยวงูสะอาดนะครับ แล้วก็บรรจุมาในบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน มีระบุวันผลิตนะครับ วันหมดอายุอย่างชัดเจนนะครับ ของไร่ทิพย์อันนี้เลยครับนะฮะเป็นข้าวเหนียวที่พลมีติดครัวไว้ จะทำเมนูข้าวหวานอะไรยังไงก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ล้างผ่านน้ำนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้ ถ้ามีเวลานะครับ ก็แช่ไปเลยครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับ สูตรนี้นะครับพลใช้เป็นไก่สะโพกทั้งหมดนะครับ น้ำหนักรวมก็อยู่ที่ หนึ่งกิโลครึ่งนะครับ บางคนอาจจะชอบทานอกหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถปรับให้เป็นไก่ทั้งตัวเลยก็ได้ ก็ใช้ไก่ที่น้ำหนักประมาณโลครึ่งเท่าๆกันนะครับ ซึ่งเครื่องตะไคร้ที่เราจะใช้หมักเนี่ยครับ ก็จะเป็น สมุนไพรไทยที่มีติดครัวกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงพวกเครื่องเทศต่างๆนะครับ และที่ขาดไม่ได้นี่เลยครับไร่ทิพย์ครับ วันนี้พลใช้พริกไทยขาวของไร่ทิพย์เช่นเดียวกันครับได้คุณภาพแล้วก็บรรจุมาในขวดบิดนะครับ เราสามารถเปิดฝา แล้วนำออกมาโขลกก็ได้หรือว่าเราสามารถจะบิดเพื่อใส่ในโจ๊กใส่ในอาหารที่เรารับประทานก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับเครื่องที่เราจะเอาไปโขลกนะครับเราก็จะมีรากผักชีอันนี้พลใช้อยู่ที่สามรากนะครับเพื่อความง่ายในการโขลกเราก็ซอยก่อนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยพลชั่งมาเป็นน้ำหนักเพื่อความง่ายนะครับก็จะมีกระเทียมมีหอมและที่ขาดไม่ได้นะครับพริกไทยของไร่ทิพย์นี่แหละครับเราใช้พริกไทยขาวนะครับอยู่ที่สองช้อนชาครับใส่ลงไปเลยครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีส่วนประกอบของขมิ้นนะครับแล้วก็ตะไคร้ครับตะไคร้เราก็ซอยเฉพาะส่วนของโคนๆนะครับและเพื่อให้ส่วนประกอบของเรานะครับโขลกง่ายนะครับพลใส่เกลือครับผมลงไปประมาณครึ่งช้อนชาครับ ปรุงรสเพิ่มนะครับซอสหอยนางรมครับซีอิ๊วขาวน้ำปลา เวลาที่เราหมักนะครับเพื่อให้เครื่องปรุงรสเนี่ยเขาเคลือบทั่วๆตัวชิ้นไก่ของเรานะครับคนจะชอบหมักในถุงนะครับเราใส่สะโพกไก่นะครับใส่ลงไปครับ พอใส่ลงไปสักสองชิ้นนะครับเราก็นวดนิดหนึ่งเพื่อให้ตัวซอสเนี่ยคุมทั่วๆ ขั้นตอนของการหมักเนี่ยนะครับเราจะหมักระยะเวลายาวเท่ากับการที่เราแช่ข้าวเลยนะครับพักในตู้เย็นสามชั่วโมงครับสามชั่วโมงผ่านไปนะครับตอนนี้พลตั้งน้ำไปแล้วเรียบร้อยนะครับน้ำกำลังเดือดเลยเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลังถึงนะครับแล้วก็ถ่ายข้าวใส่ลงบนนี้นะครับ พลใช้ผ้าที่เป็นตะข่ายนะครับเอาผ้าไปชุบน้ำนิดหนึ่งนะครับเวลาที่เราอยากให้ข้าวสุกเร็วๆนะครับเกลี่ยบางๆนะครับให้อากาศเขาลอดขึ้นมาได้คลุมหน้าเขาไว้นิดหนึ่งนะครับตอนนี้น้ำของเราด้านหลังเดือดดีแล้วครับผมนำข้าวขึ้นนึ่งนะครับข้าวของเราไม่เยอะมากเราใช้เวลาในการนึ่งยี่สิบห้านาทีก็สุกดีแล้วครับสำหรับไก่นะครับเดี๋ยวเราจะแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งนะครับเราจะไปย่างในเตาอบครับเราจะใช้เวลาทั้งหมดสี่สิบห้านาทีนะครับสามสิบห้านาทีแรกเนี่ยครับพลจะปิดหน้าด้วยฟลอยด์นะครับแล้วก็สิบนาทีหลังค่อยเอาฟลอยด์ออกครับ ปิดหน้าด้วยฟอยล์แบบนี้ครับสองร้อยสิบองศานะครับพลใช้โปรแกรมพัดลมครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะครับแป้งสาลีแป้งข้าวโพดนะครับผงฟูเกลือแป้งอันนี้เราจะชุบทอดของสองอย่างนะครับอันแรกก็คือไก่อีกอันนึงก็คือข้าวเหนียวนะครับคนให้เข้ากันดีก่อนครับพอเข้ากันดีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับแยกแป้งออกมานะครับหกช้อนโต๊ะส่วนที่แยกออกมาหกช้อนโต๊ะเนี่ยนะครับใส่น้ำสะอาดครับอันนี้เราจะเอาไว้สำหรับชุบตัวข้าวเหนียวของเรานะครับผสมเตรียมไว้ก่อนได้เลยครับ สำหรับส่วนที่เหลือนะครับไก่ครับผมชุบแป้งนะครับคลุกเคล้าให้ทั่วดีครับแล้วก็สะบัดแป้งส่วนเกินออกนะครับพักไว้ครับ น้ำมันของเราหนึ่งร้อยหกสิบองศาครับพยุงไก่นะครับค่อยๆลงทอดครับพลใส่ลงไปทีละชิ้นนะครับเพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิน้ำมัน เราทอดชิ้นไก่ของเรานะครับใช้เวลาเก้านาทีนะครับเวลาผ่านไปสักครึ่งหนึ่งนะครับค่อยพลิกชิ้นไก่อย่าเพิ่งพลิกตั้งแต่แรกนะครับไม่งั้นพวกสมุนไพรที่เกาะอยู่บนชิ้นไก่เนี่ยเขาจะหลุดครับในขณะเดียวกันนะครับตอนนี้ข้าวเหนียวของพลได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวนึ่งของเราเนี่ยนะครับออกมาครับเราจะแบ่งส่วนหนึ่งนะครับออกมาเป็นก้อนละสี่สิบกรัมนะครับจำนวนแปดก้อนเพื่อเอามาทำข้าวเหนียวทอดส่วนที่เหลือก็จะเป็นข้าวเหนียวนึ่งซึ่งเราจะเสิร์ฟกับไก่ย่างครับ ข้าวเหนียวส่วนที่เหลือนะครับเพื่อไม่ให้หน้าเขาแห้งนะครับเราห่อไว้ก่อนครับแบบนี้นะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยพลจะเสิร์ฟเป็นข้าวเหนียวนึ่งซึ่งจะใช้ทานกับตัวไก่ตะไคร้ที่เป็นตัวไก่ย่างนะครับที่อยู่ในเตาอบครับเก้านาทีแล้วนะครับตอนนี้ไก่ของเราสุกดีแล้วครับเรานำไก่นะครับออกจากน้ำมันครับผม เดี๋ยวเราจะทอดข้าวเหนียวต่อนะครับก่อนที่เราทอดข้าวเหนียวนะครับเราใช้กระชอนนะครับตักเศษแป้งออกมาครับเราผสมแป้งไว้นะครับจับข้าวเหนียวเป็นก้อนครับคลุกเคล้าแป้งเบาๆครับ นำลงทอดครับ ส่วนของข้าวเหนียวนะครับทอดแป๊บเดียวนะครับสีก็สวยแล้วครับจะสังเกตว่าสีเขาติดเหลืองนิดๆนะครับมาจากสีน้ำมันที่เราใช้ทอดไก่นะครับเขามีส่วนของขมิ้นอยู่ด้วยและสำหรับตอนนี้นะครับเตาอบของเราสามสิบห้านาทีแล้วครับเดี๋ยวเราเอาฟอยล์ที่คลุมหน้าออกเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมในรูปแบบย่างนะครับพลจะไม่ได้เสิร์ฟกับน้ำจิ้มนะครับส่วนในรูปแบบทอดพลเสิร์ฟกับน้ำจิ้มไก่นะครับและนี่ก็คือไก่ตะไคร้สองใจครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ